สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคอร์สออนไลน์ที่แปลกประหลาดแต่ยังไม่เคยมีใครทำนะฮะ แต่เราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยการใช้ทำการตลาดออนไลน์ที่ต้นทุนต่ำแต่ได้ผลลัพธ์สูงนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือกลยุทธ์เพิ่มยอดขายด้วยคอร์สออนไลน์และ YouTube Channel สองอันนี้เป็นพลังสองอันนะเป็นพลังทวีที่มาบวกกันนะครับผมจะบอกถึงเคล็ดลับนะครับในการ lead คนหรือหาผู้มุ่งหวัง ให้กับคุณนะครับให้เขามาสนใจในสินค้าในบริการและในฐานะคุณที่เป็นผู้เชี่ยวชาญก็คือเปลี่ยนแปลงคุณจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านในสินค้าและบริการของคุณด้วยการทำคอร์สออนไลน์ นะครับการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยผมก็จะสอนตั้งแต่เรื่องของการวางชื่อนะครับรวมกระทั่งการผลิตนะทำโครงต่างๆพอได้คอร์สออนไลน์เสร็จปังเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะเรียกว่าวางและก็จัดจำหน่ายด้วยแล้วมีทีมงานนะครับที่จะเชื่อมโยงไปไม่ว่าจะเป็นของ Skilllane เป็น Edumall หรือท่านอาจจะขายเองก็ได้นะครับแล้วเมื่อท่านได้เรียกว่าค่าบรรยายนะฮะส่วนแบ่งจากคอร์สออนไลน์นะบางแห่งให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางแห่งอาจจะให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางแห่งอาจจะให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับเมื่อคุณได้เรียกว่าค่าบรรยายจากคอร์สออนไลน์เป็น Passive Income แล้วเนี่ยเขาจะยิงคุณเนี่ยเข้าไปใน ad ฐานของเขาเนี่ยเป็นแสนแสนรายคนจะรู้จักคุณนะครับแล้วคุณเองก็ทำ YouTube Channel เรียกว่าเข้าไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อคนเรียนคอร์สออนไลน์คุณเสร็จปุ๊บก็ติดต่อมาที่คุณหรือเข้าไปใน YouTube Channel ของคุณนะครับเมื่อคุณส่ง content marketing เข้าไปเยอะๆคนที่เห็นนะฮะก็จะเกิดความเชื่อถือในตัวคุณเขาก็อาจจะ add ไลน์กับคุณแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์นัดพบพูดคุยแล้วก็ปิดการขายนี่แหละครับคือกลยุทธ์ที่ผมใช้อยู่นะฮะก็คือพอผมทำคอร์สออนไลน์เสร็จนะครับก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเรียกว่าทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับถัดเดียวถัดมานะครับเขาก็อยากรู้จักผมมากขึ้นผมก็ส่งอะไรฮะ YouTube Channel ลงไปอีกครับเขาก็เห็นว่าโอ้มีวิดีโอคอนเทนต์ด้วยมีเนื้อหาสาระดีๆแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์เรานะฮะแล้วก็ add ไลน์กับเรานะฮะหลังจากนั้นก็โทรศัพท์พูดคุยแล้วก็ไปนัดพบแล้วเราก็ปิดการขายเห็นไหมฮะเราใช้ทั้งเรียกว่า on ground to online ผสมผสานกันนี่แหละครับคือกลยุทธ์ใหม่ที่ผมบอกเลยว่าทำได้ผลเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีของนะครับคุณต้องมีที่ปล่อยของคอร์สนี้นะครับเราจะสอนตั้งแต่เรื่องของกลยุทธ์ในการเพิ่มยอดขายในสินค้าและบริการของคุณนะฮะด้วยการทำ YouTube Channel นะครับปัจจุบันนี้ผมมี YouTube Channel อยู่สามช่องนะครับก็คือวิชัยปิติเจริญธรรม Sales Academy และก็ V Academy ตอนนี้ยอดวิวรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย หนึ่ง หมื่นแปดร้อยยี่สิบสาม วิว บางคนอาจจะบอกโอ้ย หนึ่งหมื่น ทำมาเป็นคุยโม้คุยโต อย่าลืมนะครับ ของผมเป็น corporate ทั้งนั้น เป็น บี ทู บี ครับ เป็นลูกค้ารายใหญ่ เพราะผมไม่ได้เป็นประเภทยูทูบเบอร์นะครับ ที่ต้องการลูกค้ามหาชน เป็นลูกค้าแบบ บี ทู ซี หรือเป็นลูกค้า Individual เพราะฉะนั้นคุณลองดูนะครับ หนึ่งหมื่น วิว หรือ หนึ่งหมื่น คนที่มาดูเรา ถ้าเป็นพวกจัดซื้อ เป็นพวก corporate เป็นบริษัทชั้นนำ หรือเป็น เอช อาร์ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ พวกนี้ตัดสินใจซื้อทันทีนะครับ หนึ่งหมื่น รายที่มีอานุภาพเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ ดีกว่า หนึ่งล้านรายที่ดูเป็นแบบบันเทิงนะ เป็นไลฟ์สไตล์ ดูไปเรื่อยๆนะ แต่มันไม่ใช่ target group ของคุณ แล้วการขายหนึ่งรายของผมเนี่ย บางครั้งไม่ได้ขายบาทสองบาทนะฮะ เราปิดการขายเมื่อองค์กรละ หนึ่งล้านบาท นะครับ แค่ร้อยองค์กรก็พอแล้วครับ หนึ่งร้อยล้านบาทแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ครับอย่าดูเบานะครับว่าการทำเขาเรียกว่า corporate content นะ การทำแบบ บี ทู บี channel เนี่ยมันเป็นอะไรที่คนดูไม่เยอะหรอกครับ คนติดตามไม่เยอะ แต่ถ้าดูแล้วติดตามแล้วนั่นคือลูกค้าตัวจริงของคุณนะฮะ เขากำลังหาคุณในโลกออนไลน์อยู่ เพราะฉะนั้นเรามาทำ YouTube Channel แบบมืออาชีพกันนะฮะ ในนี้ผมก็จะสอนครับว่า ตัวอย่างนะฮะ การทำวิดีโอลง YouTube แบบไหนเนี่ยให้มันน่าสนใจ เราจะต้องทำอย่างไรครับ อย่างเช่นเราอาจจะต้องพูดถึง pain point ก่อน คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่มีปัญหายอดขายทรงทรงสุดๆ ถ้าใช่คลิปนี้มีคำตอบ นี่เราจะมีตัวอย่างให้ท่านดูด้วยนะ แล้วท่านก็เอาไปถอดแบบ เอาไปเลียนแบบ เอาไป Copy ทำได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ เราจะให้ท่านดูตัวอย่างวิดีโอนะครับ ช่วงแรกเนี่ยสาม episode ครับ ก็คือเพิ่มยอดขายองค์กร อี พี หนึ่ง นะครับ ทำไมทีมขายนะฮะพัฒนาทีมขายแล้วไม่ค่อยได้ผลนะครับ อี พี สอง ครับ ถ้านักขายของคุณไม่กระตือรือร้นและเฉื่อยชา อี พี สาม นะครับ อบรมการขายอย่างไรไม่ให้น่าเบื่ออลองเข้าไปดูครับ แล้วลองถอดแบบผม แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับสินค้าและบริการของคุณ และถ้าคุณอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แปดศูนย์สอง สามสามสี่แปด ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แปดศูนย์สอง สามสามสี่แปด เบอร์นี้เป็น ไลน์ ไอ ดี ของผมด้วยนะครับ สามารถทักทายหรือพูดคุยปรึกษาหรือฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เรามาคุยกันก่อน ในขั้นที่สองนะครับ ผมจะสอนเรื่องเทคนิคการทำ YouTube เป็นซีรีส์ทำเป็น episode นะ สิบ ตอน ยี่สิบ ตอนนะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้คนติดตามแล้วก็เพื่อให้ search หาเราเจอง่ายขึ้น เพราะเรายึดหัวหาดนะอย่างคุณคีย์คำว่าเพิ่มยอดขายองค์กรนะครับใน YouTube หรือใน Google เนี่ยขึ้นของผมเป็นอันดับแรก เพราะอะไรฮะ เพราะเราจองคำนี้ไว้แล้วนะครับ ถัดมาครับตัวอย่างการสร้างคอนเทนต์ให้เป็นซีรีส์และน่าติดตามนะครับ ไม่ใช่ทำแค่ตอนเดียวแล้วก็จบ แล้วก็สเปะสปะนะ แต่เราทำให้มันเป็นซีรีส์นะฮะ ถัดมานะครับเราจะพูดถึงการเพิ่มยอดขายสินค้าและบริการของคุณด้วยคอร์สออนไลน์เอาละนี่คือการที่เราจะเรียกว่า เริ่มสร้างหลังบ้านก่อนก็คือเป็น YouTube Channel นะครับ ถัดมาเรามาเริ่มหน้าสร้างหน้าบ้านก็คือคอร์สออนไลน์ แล้วคอร์สออนไลน์เนี่ยเราจะมีทีมงานนะครับ รวมถึงการสอนให้คุณเนี่ยเชื่อมเข้าไปยัง Skilllane แล้วก็ Edumall เพื่อไปดึงฐานลูกค้า Corporate ดึงฐานลูกค้า Individual ที่สินค้าบริการของคุณเนี่ยตอบโจทย์ของเขานะครับ แล้วเมื่อทำตรงนี้เท่ากับว่าคุณได้ทำการตลาดออนไลน์ฟรีนะครับ แถมยังได้ เงินจากคอร์สออนไลน์อีกเป็น Passive Income แล้วก็ดึงเข้ามาที่ YouTube Channel แล้วก็ปิดการขายด้วย ไลน์ และหรือใช้โทรศัพท์ของคุณ เจ๋งไหมฮะ และนี่แหละครับคือการทำการตลาดเรียกว่าต้นทุนต่ำแต่ได้ผลลัพธ์สูงนะครับ ซึ่งแต่เนี้ยจะมีตัวอย่างนะในการทำคอร์สนะฮะว่าทำอย่างไรพูดอย่างไรนะฮะในการที่เรียกว่าพูดแนะนำคอร์สนะครับ พูดว่าทำไมต้องเรียนคอร์สนี้ แล้วก็พูดแนะนำวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ขณะเดียวกันก็เราจะสอนวิธีพูดหัวข้อหลักในช่วงแรกว่าพูดอย่างไรนะครับทำให้คนสนใจนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เราขอท้าทายคุณนะครับ ให้ทำคอร์สออนไลน์สไตล์อาจารย์วิชัย เรียกว่าทำคอร์สออนไลน์แล้วได้ตังค์แถมปิดการขายผ่าน YouTube Channel แล้วทำให้สินค้าบริการของคุณเนี่ยขายได้ได้ได้ง่ายขายได้ดี ในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่สร้างความน่าเชื่อถือในสายตาลูกค้าเหนือกว่าคู่แข่ง และนี่แหละครับคือกลยุทธ์การตลาดต้นทุนต่ำที่ได้ผลลัพธ์สูง ผมหวังว่าท่านจะรีบเรียนคอร์สนี้ และมีโอกาสได้เจอผมแบบตัวเป็นๆนะ มาเจอกันพูดคุยกันครับ และผมจะพาท่านนะครับ ให้ร่ำรวยเรื้อรังแบบรักษาไม่หายเลยครับ